ตรัยโศก เล่าเรื่อง เล่ห์สมิง ประพันธ์โดย ตรัยโศกนริมน่าน เทือกเขาภูดู่คือเทือกเขาที่กั้นระหว่างไทยลาวเอาไว้ เป็นภูเขาใหญ่ที่ป่าไม้รกครึ้มอึมครึมจนกลายเป็นป่าดิบ สัตว์มากมายหลายชนิดอาศัยอยู่ที่นั่น ดึงดูดให้นายพรานจากทั้งฝั่งบ้านโคกของอุตรดิตถ์และแขวงชัยบุรีของสปป.ลาว ให้เข้าไปล่าไปดักเอาเนื้อเอาหนังและเขามาขายหรือประกอบอาหาร ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านแถบนั้นเป็นไปตามสภาพภูมิประเทศจะเอื้ออำนวย ปลูกข้าวโพด ถั่ว มัน จนเต็มพื้นที่ เมื่อหมดฤดูเก็บเกี่ยวก็แบกปืนเข้าป่า ไม่ก็เข้าไปหาเห็ดหาหน่อไม้ตามฤดูกาล มันเป็นอยู่เช่นนี้ตั้งแต่สมัยโบราณนานมา กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลง แม้ลูกหลานรุ่นหลังจะไม่ใคร่สนใจอาชีพดั้งเดิมของพ่อแม่นัก ตั้งใจเรียนจบจนสูงเพื่อดันตัวเองให้ได้ทำงานดีๆ งานสบายๆเงินเยอะๆ ทิ้งอดีตความเป็นมาของบรรพบุรุษเอาไว้เบื้องหลัง ถึงกระนั้นอาชีพพรานก็ยังไม่หมดไปอยู่ดี จากการล่าสัตว์อย่างจริงจังเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต ปัจจุบันมันกลับกลายเป็นกีฬาไปเสีย ผู้คนที่หลั่งไหลเข้าไปที่นั่น ก็เพื่อจะต้องการเข่นฆ่าฆ่าชีวิตสัตว์น้อยใหญ่เพื่อความสนุกของตนเองเท่านั้น ยิงไม่ตายก็ปล่อยให้เจ็บหนัก หนีกระเสือกกระสนแล้วก็ไม่ตามล่าดับทุกข์ให้มันสิ้นทรมาน ที่หนักหน่อยก็ไปตายที่อื่น แต่ที่มันทนไหวก็กลายเป็นสัตว์ลำบาก ต่างว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ใช่นักล่าก็ไม่น่าห่วงเท่าไร แต่ถ้าเป็นเสือสางหมูป่า กระทิง นั่นถือเป็นเรื่องร้าย เพราะมันจะพุ่งเข้าทำอันตรายแก่คนทุกคนที่พบเห็น ด้วยความแค้นที่เคยถูกมนุษย์ทำร้าย บ้างแค่ถูกวิ่งไล่ป่าแตกหนีหัวซุกหัวซุน บ้างหนีไม่รอดก็ถูกปิดไส้แตก ถูกขบกัดฉีกทิ้งจนศพไม่เป็นทรง แต่รวมๆแล้วคือสัตว์ตัวใดที่เคยถูกมนุษย์ทำร้ายแล้วรอดไปได้ มันจะสนองตอบแก่มนุษย์ทุกผู้ที่พบหน้าอย่างสาสม นั่นไม่ใช่อันตรายอย่างเดียวที่เกิดแก่ใครก็ตามที่หลงเข้าไปในป่า แต่ยังมีอีกอย่างที่เรียกว่าอาถรรพ์ ผีป่าผีโป่ง ที่คอยหลอกหลอนและสูบวิญญาณ ผีพรายที่สิงสู่อยู่ตามหมู่ไม้ใหญ่ และบิดเบือนเส้นทางให้หลงป่า ที่สุดก็สิ้นเรี่ยวแรงและตายลงโดยไม่มีใครรับรู้ และอีกหนึ่งที่ถูกกล่าวขานถึงความน่ากลัว อีกหนึ่งอาถรรพ์ที่ร้ายกาจกว่าอาถรรพ์ใดๆ ชื่อของมันคือสมิง เคยมีครั้งหนึ่งที่เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น ป่าดิบดงดำอันเป็นแหล่งทำมาหากินของคนทั้งสองฝั่งประเทศ กลายเป็นพื้นที่อันตรายเมื่อมีคนตายเพราะถูกสมิงร้ายล่อลวง แสร้งแปลงเป็นคนรู้จักหลอกลงจากห้างมาให้ขบคอ ทั้งพรานและชาวบ้านที่เข้าหาของป่าเรือนสิบกลายเป็นเหยื่อของมันจนคนอื่นๆพากันร่ำลือไม่มีใครรู้ที่มาที่ไป ไม่มีใครรู้ว่ามันมาอยู่ป่าดิบดงดำของเทือกเขาภูดูตั้งแต่เมื่อไหร่ พอเริ่มรู้ตัวว่าเทือกเขาแห่งนั้นอันตรายจำนวนคนตายก็มากมายจนยากจะควบคุมเสียแล้ว แม้จะมีการเตือนกันระหว่างชาวบ้านและพรานพื้นถิ่น แต่ก็ยังมีคนตายแทบจะสองสามวันครั้งหนำซ้ำสถานที่เกิดเหตุยังขยับเข้าใกล้หมู่บ้านเข้าไปทุกที ที่นี่หรือป่าดิบดงดำที่เขาว่าอยู่ภายใต้การปกครองของสมิงน่ะ เพราะเรื่องผีๆสางๆเนี่ยทำให้ไม่มีพรานคนไหนยอมนำทางให้ไม่ว่าจะจ้างแพงแค่ไหนงั้นสินะ โง่งมเสียจริง จ่าสมานจ่าทหารวัยสี่สิบปลายที่มีงานอดิเรกคือการเข้าป่าล่าสัตว์พึมพำขณะยืนมองผืนป่าทึบเบื้องหน้า ไม่ใช่เรื่องเลวไหลนะจ่า เรื่องนี้ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างก็พูดถึงกัน พรานหลายคนต้องเอาชีวิตมาทิ้งที่ป่านี้เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลโง่งมเหมือนที่จ่ากำลังคิด และกำลังจะทำอยู่ตอนนี้ จ่าสมานกรอกตามองผู้ใหญ่บุญพ่อบ้านวัยชราซึ่งเป็นคนพื้นถิ่นเพียงคนเดียวที่ยอมนำทางเขามาจนถึงชายป่า หาด้วยเป็นไปเพราะความกล้าแต่เป็นเพราะทั้งคู่รู้จักกันมานานจึงต้องยอมช่วยเหลืออย่างเสียไม่ได้ นี่ผู้ใหญ่ ผมจะบอกอะไรให้นะในโลกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าคนอีกแล้วยิ่งเป็นคนที่อยู่หลังศูนย์ปืนด้วยกันแล้วยิ่งน่ากลัว เพราะนั่นหมายถึงอะไรก็ตามที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจะต้องตกตายอย่างไม่ต้องสงสัย พูดแบบนี้หมายความว่าจ่าจะเข้าไปในป่านี้งั้นหรือ ผมไม่เอาด้วยหรอกนะถึงจะอยู่บนโลกนี้มานานจนหัวงอกแต่ผมก็ขอเลือกตายแบบธรรมชาติดีกว่าต้องเอาชีวิตมาทิ้งให้สมิงขบกินอย่างไร้ความหมาย ไม่เป็นไร จ่าสมานว่าลากเสียงยาวยิ้มน้อยๆ ผมจะเข้าไปในป่านี้คนเดียว ติดอยู่กลางดงข้าศึกแล้วมีกระสุนปืนแค่หยิบมือผมยังรอดมาได้ ไอ้แค่เรื่องเหลวไหลที่ถูกกุขึ้นขู่ให้คนกลัว ผมและปืนของผมจะกำราบปราบให้เรื่องบ้าๆนั่นมันหายไปแล้วกลับออกมาพร้อมเนื้อกวางเนื้อกระทิงให้ดู อย่าทำอะไรบ้าๆนะจ๊ะไม่รักชีวิตแล้วหรือยังไงผมก็บอกอยู่ว่าสมิงที่คุมป่านี้อยู่มันร้าย ผมก็เพิ่งบอกผู้ใหญ่ไปไงว่าผมไม่เชื่อ จ่าสมานบอกน้ำเสียงเปี่ยมไปด้วยความเย้ยหยันดูหมิ่น ผมเพิ่งบอกผู้ใหญ่ไปไงว่ามันไม่จริงสมิงหาเหวอะไรนะมันไม่มีอยู่จริง ว่าแล้วจ่าสมานก็บ่ายหน้าเข้าป่าโดยที่ไม่ฟังเสียงห้ามปรามของผู้ใหญ่บุญที่พยายามทักท้วงสุดฤทธิ์ อยากจะตามเข้าไปแต่ความเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับพรานในหมู่บ้านของตน และตัวผู้ใหญ่บุญเองก็เคยเห็นสภาพศพอันน่าทุเรศลูกในตามาแล้ว มันไม่ใช่ภาพที่น่าจำเริญเลยสักนิด ซ้ำหลายครั้งที่พรานจับมือกันเข้าป่าสองสามคนแต่เหลือรอดกลับมาไม่ครบจำนวน คนที่รอดมาก็พูดพร่ำอยู่อย่างเดียวคือสมิงลากเอาเพื่อนพรานไปกินต่อหน้าต่อตา ผู้ใหญ่บุญได้แต่มองตามแผ่นหลังกว้างของจ่าทหารที่ห่างออกไปจนกระทั่งรับตาเพราะหมู่ไม้บดบัง เออหวังว่าการพบกันอีกครั้งคุณจะยังเป็นคนอยู่นะจ่า ผู้ใหญ่บุญกล่าวเสียงเศร้าสีหน้ากังวลก่อนจะหันหลังเดินกลับหมู่บ้าน ทางด้านจ่าสมานหลังจากเข้าป่ามาได้เกือบชั่วโมงก็บ่ายหน้าขึ้นเหนือ สัญชาตญาณบอกให้รู้ว่าป่าทางทิศนั้นคือที่อยู่ของสัตว์ที่ตนต้องการ หมูป่าเก้งกวางกระทิงหรือแม้แต่เสือจะต้องอยู่ที่นั่นและเขาจะเป็นผู้พรากเอามันออกมาในสภาพเหยื่อกระสุน ทีนี้ข่าวลือเรื่องสมิงก็จะถูกสยบลงทันที เกือบเพลที่สุดจ่าสมานก็เดินมาหยุดอยู่ริมโป่งตอนหนึ่ง รอยย่ำของสัตว์ที่เละเป็นเทือกบ่งบอกว่าหากปักหลักรออยู่ที่นี่เขาจะได้ในสิ่งที่ต้องการ จ่าสมานมองหาต้นไม้เหมาะๆที่ยืนคู่กันแล้วปีนขึ้นไปผูกเปลบนคาคบ เลือกเอาจุดที่พุ่มใบปกปิดบดบังไม่ให้สัตว์ใดก็ตามที่ลงกินปลวกมองเห็น เสร็จแล้วก็เอกเนกอยู่บนเปลนับตั้งแต่ตอนนั้นไม่ลงมาอีกเลยจนกระทั่งช่วงเย็นย่ำ ข้าวปลาอาหารไม่ต้องทวินหาสมัยประจำการอยู่กลางป่าแรมวันแรมคืน มีเพียงน้ำก้นกระติกไว้กรอกให้ชุ่มปากก็อยู่มาได้ ฉะนั้นต่อให้หิวเพียงใดเขาก็ไม่แสดงอาการกระวนกระวายใดๆออกมา ตลอดเวลาหลายชั่วโมงจ่าสมานจึงนิ่งแทบไม่ขยับเขยื้อนเพื่อไม่เป็นที่ผิดสังเกต ได้ยินเสียงแสกสักเพียงเบาๆแว่วมาจากทิศนั้นทิศนี้ สายตาก็ขวับมองพร้อมปลายกระบอกปืนที่เคลื่อนตาม แต่ทุกครั้งก็เป็นเพียงสัตว์น้อยกระจงหนูไก่ป่าหรือแม้กระทั่งหมาในที่ออกมาหากินให้เห็น จ่าสมานได้แต่ทอดถอนใจพานให้เบื่อหน่ายขึ้นมาตะหงิด วู้ วู้ จู่ๆจ่าสมานก็ต้องสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงกู่ร้องมันเป็นสัญญาณที่พรานป่าใช้เรียกหากัน เสียงนั้นแว่วมาจากที่ไกลๆและใกล้เข้ามาทุกขณะ จ่าสมานนั่งนิ่งกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาสัตว์ป่าที่ว่าหูตาว่องไวยังแพ้พรานไพรที่ตามผลาญชีวิตพวกมัน คนที่ส่งเสียงกู่ร้องจะใครก็ตามที่เขาอยากตามหา ยังไม่รู้แน่ว่าเป็นคนดีหรือไม่ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยจึงต้องนิ่งเงียบเอาไว้ดีที่สุด ครู่ใหญ่ที่ริมโป่งห่างออกไปไม่ไกลนักปรากฏร่างของใครคนหนึ่งขึ้นจ่าสมานเลิกคิ้วสูงเมื่อแลเห็นเพราะนั่นคือผู้ใหญ่บุญ พ่อบ้านที่บอกเป็นนักหนาว่าป่าแห่งนี้อันตรายน่ากลัวแล้วเหตุใดกันจึงมาโผล่ที่นี่ ผู้ใหญ่บุญเดินเหลียวซ้ายแลขวาหน้าตาเป็นกังวลเข้ามาพร้อมปืนลูกซองเดี่ยวเก่าๆ จ่าสมานจำได้ว่าเป็นปืนที่เขาใช้เป็นประจำจ่าสมานเคยเห็น กำลังจ้องจะร้องถามออกไปแต่แล้วก็ต้องชะงัก เมื่อปรากฏร่างของใครอีกคนขึ้นจากอีกฟากหนึ่งของริมโป่ง ทันทีที่จ่าสมานเห็นว่าเป็นผู้ใดถึงกับหายใจไม่ทั่วท้อง เพราะนั่นคือเขาเองมีจ่าสมานอีกคนยืนอยู่ข้างล่าง ปลอดภัยดีไหมจ่าไม่ได้พบเห็นอะไรน่ากลัวเข้าหรอกใช่ไหม ผู้ใหญ่บุญร้องถามพลางเดินเข้าไปหาทางด้านจ่าสมานด้านล่างไม่ตอบเป็นคำพูดเพียงแต่ส่ายหน้าน้อยๆเท่านั้น ดีแล้วที่ไม่เป็นอะไรเอาละกลับกันเถอะถ้าจะล่าจะยิงสัตว์เดี๋ยวผมจะให้พรานในหมู่บ้านพาไปที่อื่น ขอเถอะที่เนี่ยเว้นไว้เสีย พร้อมกันนั้นผู้ใหญ่บุญก็ปรีเข้าไปคว้าต้นแขนรั้งให้เดินตามไป แต่จ่าสมานด้านล่างกลับเอาแต่ขืนยืนนิ่งไม่ยอมขยับ ผู้ใหญ่หนีออกมานั่นไม่ใช่ผม จ่าสมานตัวจริงที่ดึงสติให้หายจากอาการตื่นตะลึงตะโกนบอกผู้ใหญ่บุญสะดุ้งโหยงเหลียวมองไปยังต้นเสียงก็เห็นว่าจ่าสมานกำลังเล็งปืนมาที่ตน ออกห่างจากมันเร็ว จ่าสมานร้องบอกอีกครั้งแต่ก็สายไปเสียแล้วเพราะจ่าสมานด้านล่างเสียยิ้มแยกเขี้ยวพร้อมกระโจนขย่ำผู้ใหญ่บุญจนล้มหงาย เสียงปืนแผดลั่นสนั่นดงร่างของจ่าสมานตัวปลอมที่กำลังกลายเป็นเสือสถานวาบ การยิงที่เล็งด้วยความประณีตนั้นส่งกระสุนเจาะเข้าที่สีข้างอย่างจัง มันคำรามรั่นแสดงอาการเจ็บปวดผู้ใหญ่บุญได้โอกาสใช้ปืนดันมันออกสมิงร้ายกลางกรงเล็บตบเข้าที่ใบหน้าจนสะบัดหันแต่ตัวผู้ใหญ่บุญเองก็เป็นพรานเก่า การตอบโต้ที่เกิดขึ้นโดยสัญชาตญาณบีบคั้นให้ยกเท้าถีบสุดแรง พอร่างสมิงผงะหงายจ่าสมานก็กระชากลูกเลื่อนสลัดปลอกเก่าทิ้งและเล็งยิงใส่อีกครั้ง คราวนี้ลูกกระสุนเจาะเข้าที่กลางหน้าผากของสมิงร้ายอย่างแม่นยำ มันสะท้านวาบอีกครั้งและล้มตึงหงายท้องแน่นิ่งไปในทันทีและเพียงไม่กี่วินาทีจากจ่าสมานกึ่งเสือก็กลายเป็นเสือเต็มตัวนอนจมกองเลือด จ่าสมานเบิกตาโพลงหอบหายใจทีตื่นตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าเป็นที่สุด เอาลงมาเถอะจ่าอย่าลีลาเลยรีบกลับก่อนที่มันจะมืดเสีย ผู้ใหญ่บุญยันกายลุกขึ้นร้องบอก คราวนี้จ่าสมานเชื่อสนิทใจไม่มีข้อโต้แย้ง รีบปีนลงจากคาคบไม่ยอมแก้เชือกเปลด้วยซ้ำ ถึงพื้นได้ทั้งคู่ก็เร่งเดินออกจากตรงนั้น ตะวันยิ่งคล้อยต่ำลงทุกที แต่เดินยังไงก็ไม่ถึงทางออก นั่นเองจ่าสมานจึงเริ่มฉุกใจคิด เส้นทางนี้ไม่ใช่ทางที่ตนเองเดินเข้ามา และอีกอย่างเมื่อครู่ เขาเห็นเต็มตาว่าผู้ใหญ่บุญถูกกรงเล็บตะปบ แล้วเหตุใดจึงไม่มีบาดแผล เดี๋ยวนะผู้ใหญ่ ขอถามอะไรหน่อย ทำไมจึงไม่มีแผลเลยล่ะ ผู้ใหญ่บุญหยุดกึกยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าเมื่อถูกถามเช่นนั้น ก่อนจะค่อยๆหันมาดวงตาเปล่งแสงแดงวาบ ใบหน้าที่เริ่มมีลวดลายเหลืองคาดดำจางๆ นั่นเองทำให้จ่าสมานเย็นวาบไปตามแผ่นหลัง เมื่อแลข้ามไหล่ของคนตรงหน้าแล้วพบว่าในพุ่มไม้มีร่างของใครคนหนึ่งนอนจมกองเลือดอยู่ นั่นมันผู้ใหญ่บุญไม่ผิดแน่ เขาคงย้อนกลับเข้ามาตามหาเพราะเป็นห่วงและถูกสมิงฆ่าตายอย่างอนาถ สมิงร้ายแปลงตัวมาหลอกเขาคำรามลั่นหันมาตะปบจ่าสมานจนเลือดสาด ห่วงสุดท้ายก่อนที่เขาจะสิ้นลม ความสำเนียกเสียใจก็พรั่งพรูเอาความจริงบางอย่างเข้ามาในสมอง ป่าแห่งนี้ช่างน่ากลัวและสมิงไม่ได้มีตัวเดียว